นี่จ้ะพี่น้องอันนี้กำลังสิลวกผักกุ่มไปวัดเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปวัดเนาะจ้ะแล้วก็ เดี๋ยวสิเอาส่วนหนึ่งมาทอดใส่ไข่เนาะพี่น้อง ก็สิลักษณะนี้เนาะจ้ะ ผักกุ่มฝรั่งพี่น้อง ลวกไปวัดหลายเติบ วันนี้อันนี้ก็คือลวกเอ่อดอกน้ำมันเนาะพี่น้องดอกเอ่อต้นรัฟเนาะจ้ะที่เขาเอาดอกไปเฮ็ดน้ำมันเนาะ ต้นรัฟภาษาเดนมาร์กเนาะ ภาษาอังกฤษบ่รู้เอิ้นใด ก็ลวกไปวัดคือกันพี่น้องมื้อนี้เราได้ผักหลายอย่างเนาะจ้ะ
โอ้ได้บุญหลายเนี่ยทาสีดำนี่ดำปีลี่คือลือเลย
โอ้
นี่นี่คนขาวคนขาวนี่คนขาว
แถวสองใจผมเปลี่ยนสี
คนขาวก็ทาสีขาว
เปลี่ยนสีเลยถ้างั้นเปลี่ยนสีไปทาเล็บสีดำ โอ้ยเนาะเอาสิซะเกิดมาสาตากะสิผมดกดำเอาแบบนี้
เอออ๋อ ว่าวิทย์ว่าวิทย์
โอ้ ย เนาะหน้าสีดำเกิดมาดำปีรีว่าซั่น
ว่าวิทย์ว่าวิทย์
เปลี่ยนสีทันทีเปลี่ยนสีขาวทันที
เลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พอดีขับรถผ่านมาสิไปหาเบาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้าเพราะว่าเห็ดเอ่อที่ว่ามอลอนอีหยังนี่เนาะพี่น้องมันออกแล้วก็เลยสิไปรอเบิ่งพอดีข้างเอ่อ ผ่านมาเอ่อทางผ่านพี่น้องพ้อไอ้ ต้นลาบของเดนมาร์กเนาะจ้ะ เอ่อที่ดอกน้ำมันเนาะพอดีมันขึ้นอยู่ทุ่งหญ้าพี่น้อง เหมือนปีที่แล้วเขาเจ้าจะปลูกตัวนี้ไว้แล้วบัดนี้ปีนี้เขาเจ้าปลูกหญ้าหรือปลูกอย่างอื่นบัดนี้มันก็ขึ้นแบบว่าบ้านเราก็ขึ้นคือจั่งมันเหี่ยเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิแวะเก็บเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้เนาะจ้ะคือว่ามันเป็นหญ้าขึ้นเนาะพี่น้องเขาเจ้าน่าจะปลูกหญ้า แต่ว่าปีที่แล้วเขาเจ้าน่าจะปลูกต้นน้ำมันเนาะจ้ะหรือต้นรัฟเนาะ มันก็สิขึ้นเหี่ยพี่น้องนี่ นี่กำลังอ่อนๆกำลังเป็นดอกกำลังแซ่บพี่น้องบ่ได้เอาถุงลงมานำ กำลังเป็นดอกแซ่บๆนี่ล่ะ อันนี้คือว่าคันเราเก็บนำจั่งซี้นี่คือเขาบ่ได้ฉีดยาเนาะพี่น้อง คันเราเก็บในป่าที่เขาเจ้าปลูกเลยเนี่ยเขาเจ้าจะฉีดยาเนาะอันนี้มันก็คือมันก็สิบ่ค่อยงามแต่ว่าก็คือ บ่บ่มีสารพิษอะเนาะพี่น้อง อืม มันบ่มีสารพิษจ้ะก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเก็บเบิ่งเนาะ เพราะว่าคันเป็นป่าที่เขาเจ้าปลูกมันก็ เสี่ยงว่าเพิ่นฉีดยาเนาะ คันเราเก็บนำจั่งซี้มันก็บ่ฉีดยาแหมพี่น้อง หักโปะหักโปะอู้ยต้นนี้คืองามแท้ ต้นนี้บักงาม ส่ำนี้ก็ได้ลวกหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง บักหลายเลยจ้ะ เดี๋ยวสิย่างเก็บเบิ่งเนาะ กองไว้ก่อน อืมพี่น้องอยู่จุ่มกันหลายต้น กำลังเป็นดอก ไอ้เพราะว่ามันถ้ามันเกิดเองก็สิบ่สมบูรณ์คือจั่งเพิ่นปลูกพี่น้องแต่ก็งามอยู่ อืม ต้นใหญ่ๆงามๆก็มีอยู่ หักเอาสูงจักหน่อย คันเราเก็บจั่งซี้ก็ปลอดสารพิษพี่น้อง กองไว้ก่อน เดี๋ยวถุงลงมาแล้ว หลายอยู่ด้วยพี่น้องเลย อย่า จักมันทีผู้ใดบุ เพื่อนมันมาเก็บอยู่ในป่าเหียงว่าเขาเจ้าก็ ขึ้นเองเนาะคันมันเป็นป่า ที่เขาเจ้าปลูกเขาบ่กล้าไปเก็บย้านเขาเจ้าว่าเนาะ อันนี้มันขึ้นเองก็เลยเก็บ อืมพี่น้องแม่นเบิดเลย ต้นตั้งสลายอยู่พี่น้อง ถ้าเที่ยวเดี๋ยวลูกไปวัดมื้อมาสิไปวัดนะพี่น้อง กองไว้ อืมต้นนี้งามแท้ อืมพี่น้อง เก็บตับตับปะปะแปะ อืมเดี๋ยวลายเติบพี่น้อง ต้นงามๆพี่น้องยอดงามๆ เก็บมากก็ได้หลายเติบว่าจะกองบักใหญ่เติบ อืม นี่เริ่มจะแก่แล้วเนาะ ก็จะได้เลือกเอา เนาะไปโยกเบิ่งพี่น้อง มาจ้ะ ไปบัดนี้พี่น้องได้หลายแล้ว ไปจุ่มนี่ โอ้ยเด็กเปาะๆได้ดีพี่น้อง ยอดอ่อนซะละ จักแม่นเจ้าของให้เพิ่นบ่บุ <laughs> โอ้ได้หลายแล้วพี่น้อง เออตัว โอ้หลายคัก สิกลับบักใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถุงลงมาเดี๋ยวหอบเอาพี่น้องไปใส่รถ ได้หลายเติบ ซุ่มทางนี้ต่ำๆพี่น้องเก็บได้อยู่ ฝรั่งก็สิแนมมื้อนี้มันเฮ็ดอีหยังเนาะ เก็บไปเฮ็ดอีหยังดอกไม้ว่าติ อืม สวัสดีจ้าพี่น้อง อันขับรถมาจากว่าเฮ็ดงานพี่น้องก็เลย <laughs> ตาแนมหาแต่ของกินนำทางพี่น้องว่าพ่อไอ้คิดว่าน่าจะเป็นต้นเอ่อ ต้นไอ้เอ่อเอ่อหยังเกาะหอมป่ากระเทียมโทนที่เพิ่นเอิ้นน่ะเนาะจ้ะหรือว่าไอ้ผักแป้นป่าเนาะแนมอยู่ข้างทางพี่น้องก็เลยถอยรถกลับมาเบิ่งแม่นอีหลีเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเลยคืออะไร แม่นไปเบิดพุ่น ฝั่งสร้างหลังอยู่ปานว่า ปานว่าป่าผักบัวแม่พี่น้องมานี่ คือจังป่าผักบัวสวนผักบัวเขาปลูกไว้แม่แล้วเบิ่งนี่ สะออนให้ อูด โชคดีใช่ปะโชคดีใช่ปะ เนื้อเพิ่นวางว่า คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเนาะ มาจากเลิกงาน ขี่รถทางกลับบ้านก็ยังได้ กระเทียมปลากระเทียมโทนไปกินเซ้ย ผักแป้นปลากระเทียมปลาเนาะ แล้วแต่คนสิเอิ้นพี่น้อง อืม โอ้ต้นนี้บักใหญ่เลย อืม อืมงามๆพี่น้องเอ้ย อืม ก็เพื่อไปคั้นส้มตั้งแต่มันเด้อนี่ มันได้หลาย อืม พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนนำกัน ก็สิเอาเบิดจุ่มนี่ล่ะ เดี๋ยวไปคั้นส้ม คั้นส้มไปแจกหมู่นะ อืม พู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ นั่น โอ้ยต้นใหญ่ดีแท้พี่น้องเอ้ย อืม ปลาปลาเลย ไปบ่เป็นเลย งามคักไหม งามคักงามนี่ อืม อืม พู้นน่ะ อืมเหล่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ อืม เป็นกอเลยไหม เป็นกอเป็นกอเลยไหม พู้นน่ะ อืมงามคักพี่น้องเอ้ย มันสิใบกลมๆคือจั่ง ผักหอมเรานี่แหมแต่ใบมันสากๆเนาะ ใบมันเป็นสากๆ อืม โอ้ย พืชผักกิน อืมพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใกล้กับหญ้านำก็ รกยาก หญ้ากับผักก็คือกันเดะ คันบ่เบิ่งลำต้นมัน สะออนสะออน ก็สะออนผัก สะออนนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย สะออนสะออนผัก ลมเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าก็เสียงก็สิบ่ค่อยได้ยินเทิงลมเทิงเทิงเสียงรถเนาะจ้ะ เทิงเสียงลมเสียงรถเนาะ อืมฟ้าวเก็บก่อน อืม อืมโอ้หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ยคร้านเก็บคร้านเก็บปานนี้ยังโลดบัดนี้คุกเข่าคลานเก็บจังเห็นเด้อพี่น้องเอ้ยมันหลายไหมอืมคุกเข่าคลานเก็บไปเลยอือต้นใหญ่แต่ต้นนี้ไหมหัวบ่ขึ้นเด้อต้นนี้ใหญ่สิหัวมันสิต้นนี้ใหญ่สิหัวอาจจะหัวใหญ่เด้อพี่น้องแต่ว่าจกลงไปสิได้บ่ดึงมันหัวมันบ่ขึ้นไหมขึ้นบ่โอ้ยหัวบ่ขึ้นพี่น้องต้นใหญ่ๆสิหัวมันเป็นตาใหญ่ไหมพี่น้องบ่ได้เอาแนวมางัดเอาดึงเอาเลยล่ะโอ้ยงามให้งามให้งามคักอืมนี่จ้ะพี่น้องอันนี้กำลังสิลวกผักกุ่มไปวัดเนาะพี่น้องมื้อนี้สิไปวัดเนาะจ้ะแล้วก็เดี๋ยวสิเอาส่วนหนึ่งมาทอดใส่ไข่เนาะพี่น้องก็สิลักษณะนี้เนาะจ้ะผักกุ่มฝรั่งพี่น้องลวกไปวัดหลายเติบวันนี้อันนี้ก็คือลวกเอ่อดอกน้ำมันเนาะพี่น้องดอกเอ่อต้นรัฟเนาะจ้ะที่เขาเอาดอกไปเฮ็ดน้ำมันเนาะต้นรัฟภาษาเดนมาร์กเนาะภาษาอังกฤษบ่รู้เอิ้นใดก็ลวกไปวัดคือกันพี่น้องมื้อนี้เฮาได้ผักหลายอย่างเนาะจ้ะนอกจากเฮาสิมีเอ่อนี่แล้วเฮาก็ยังมีกระเทียมโทนที่เฮาไปเก็บเมื่อวานหรือว่าผักแป้นป่าเนาะเจ้าพี่น้องแล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะจ้ะนี่เก็บมาเมื่อวานคือกันเนาะจ้ะดูเอาไปวัดนำกันอันนี้บักม่วงพี่น้องบักม่วงอันปาดไปวัดดอกกีวีเนาะจ้ะกีวีหวานๆบักม่วงหวานๆพี่น้องไปเฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะนี่เด้อพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเอ้ยทอดผักกุ่มใส่ไข่เอามาวัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบหมูพี่น้องลาบหมูใส่ลูกโดดนำแล้วก็มีหนังหมูใส่นำเนาะจ้ะเฮ็ดหนังหมูไว้แต่หน้าร้อนเนาะปีที่แล้วหน้าร้อนเอาใส่ฟิตไว้พี่น้องได้ลาบหมูอย่างดีมื้อนี้มีลูกโดดข้าวเหนียวนำพี่น้องเดี๋ยวอนุโมทนาสาธุไปเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาฮอดวัดแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ได้เอ่อแยกมาสองซองเนาะพี่น้องมื้อนี้จะทำบุญอ่าเหลือจากโรงทานแล้วก็ออกสมทบเพิ่มเนาะจ้ะอ่าอยู่ในเอ่อนี่ก็สิมีเอ่อซองค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้องค่าน้ำค่าไฟสองร้อยคนเอ่อเอาไว้ใช้หนี้สงฆ์เนาะแล้วก็ หนึ่งพัน คนสำหรับ อ่าที่สิเอาไปถวายให้หลวงพ่อถวายวัดเนาะจ้ะทางวัดเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังก็จั่งให้เพิ่นไปเฮ็ดเนาะเฮาสิมาถวายอ่าให้หลวงพ่อมื้อนี้จ้ะเงินเงินส่วนหนึ่งก็สิเหลือจากสังฆทานเนาะจ้ะอีกส่วนหนึ่งก็เอ่อเอาเงินส่วนตัวยายแววเอาลงนำเนาะจ้ะตืมกันเนาะจ้ะพี่น้องจั่งใดก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นอ่าค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอามาบริจาคในตู้นี้เนาะจ้ะ อันนี้ของของเฮาเฮ็ดโรงทานคราวที่แล้วเนาะพี่น้อง ชำระหนี้สงฆ์ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกคนที่ได้ร่วมเฮ็ดโรงทานเด้อพี่น้อง เวลาก็เลยหัวตะรวบรวมยอดเงินก็
เห็นลงท่าแล้วนี่สิไปเอาเงินอีก
อันอันอันที่โรงทานอันนั้นน่ะก็คือว่าอันก็คือว่าโรงทานเพิ่นเอ่อซื้อซื้อกลับบ้าน ที่ว่าร้อยห้าสิบเฉพาะตรงหน้าเพิ่นซื้อเมียบ้านเพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นขอซื้อเมียบ้าน
เออ
ก็เลยเอามารวมนำแต่ว่าโรงทานที่เพิ่นออกก่อนหน้านี้นะ บ่ทันมีเวลาก็เลยรวมเสร็จก็เลยเอาเงินตืมใส่นำเป็นพันหนึ่ง
สาธุโอ
แต่ว่าอัน
้
เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังก็แต่ว่าเอาถวายหลวงพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ โมทนาเลย
พี่น้องเอ้ยสาวชัยภูมิลงทุนเมบใส่ขี้ดิน
เม็ดที่ดิน
ที่เป็นตาได้บุญหลายเนาะ
เออ
โอ้ยบุญหลายสายยาวเมบเอเลดอยู่เอ่อขี้ดินพี่น้อง จะได้บุญคักเนาะ โอ้ยมาเด้อมาเด้อเอาบุญนำกันพี่น้องคือลงทุนคักแต่ว่ามื้อนี้แหม
วาย
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา มาแต่ละเที่ยนี่ต้องเฮ็ดแบบเซอร์ไพรส์
Jensen.
เออพี่น้องเอ้ยมาทาสี
ใช่ใช่ภูมิจ้ะ
วัด มาทาสีมาทาสี
Han bliver til
แต่บ่เย็นซั่น
โอ้ได้บุญหลายเนี่ยทาสีดำนี่ดำปีลี่คือลือเลย
โอ้โห
<laughs> นี่นี่คนขาวคนขาวนี่คนขาว
เจ้าตกใจหมดเป็นสี
คนขาวก็ทาสีขาว
สีเลยถ้างั้นเปลี่ยนสีไปทาเลยสีดำ โอ้ยเนาะ
<laughs>
เอาสิซะ
เขียวเนาะ
เกิดมาศาสตร์ก็สิผมดกดำเอาแบบนี้
เอออ๋อว่าวิทย์ว่าวิทย์
โอ้ ย ถ้าสีดำเกิดมาดำปีรีว่าซั่น
ว่าวิทย์ว่าวิทย์
เปลี่ยนสีทันทีเปลี่ยนสีขาวทันที
นี่ไงคนขาวนี่ไงเกิดชาตินาขาว
นี่
ขาวใส
สีเรียกขนาดนั้น
ไอ้รวยอะไรเหม็นน้ำใจล่ะขาวบริสุทธิ์
ไปทำเงินดำมาด้านใส่บัวก็เงินดำสีนะ
โอ้ยอันนี้ยังสีเอ่อสีขาวยังติดมาอยู่เลยว่ะ
ไหน